สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในวิชาสุขศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับในเรื่องของการวางแผนครอบครัวและการคุมกำเนิดนะครับโดยคุณครูประเดิมนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าการวางแผนครอบครัวคืออะไรนะครับและการคุมกำเนิดมีกี่ประเภทนะครับไปดูกันนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าการวางแผนครอบครัวคืออะไรนะครับ การวางแผนครอบครัวก็คือการที่คู่สามีภรรยานั้นนะครับปรึกษาหารือ กันในเรื่องของการมีลูกหรือการมีบุตรนะครับว่าจะมีตอนไหนดีนะครับ มีกี่คนดีนะแล้วแต่ละคนนั้นมีความห่าง หรือถี่อย่างไรนะครับโดยนะครับสามีภรรยาบางคู่นะครับอาจจะใช้วิธีธรรมชาติในการมีได้นะสามีภรรยาบางคู่นะครับ อาจจะต้องใช้ยาหรืออุปกรณ์นะครับหรืออาจต้องปรึกษา กับผู้ที่มีความรู้เช่นแพทย์ นะครับในการวางแผนที่จะมี บุตรนั่นเองนะครับ ทำไมเราต้องวางแผนครอบครัว นะครับมาดูความสำคัญของการวางแผนครอบครัวกัน นะครับ เพราะการวางแผนครอบครัวนะครับ มีผลต่อสุขภาพของแม่และเด็ก นะครับ แม่บางคนนะครับนะ อาจจะมีโรคประจำตัวนะครับที่สามารถถ่ายทอดไปสู่ลูกได้ เพราะฉะนั้นนะครับการวางแผนครอบครัวเบื้องต้นนะครับก็ต้องมีการตรวจสุขภาพ ของผู้เป็นแม่นะครับแล้วก็ของพ่อด้วยนะครับว่ามีโรคประจำตัวที่สามารถถ่ายทอดไปสู่ลูกได้หรือไม่ นะครับ ถ้าเกิดมีนะครับก็ต้องปรึกษาคุณหมอนะคุณหมอก็จะให้วิธีการแก้ไขมาว่าทำอย่างไรนะครับ สองนะครับนะมีความสำคัญต่อสภาวะเศรษฐกิจ ในครอบครัวนะและเศรษฐกิจของประเทศแต่ละประเทศเลยนะครับนะ เพราะการมีลูก1คนนะครับนะต้องใช้ ทรัพยากรก็คือเงินนะครับในการเลี้ยง เด็ก1คนและลูก1คนนะครับเป็นจำนวนมากนะครับเอานักเรียนลองสังเกตดูนะครับ เอาตัวอย่างง่ายๆเนาะนะครับถ้าเกิดนักเรียนนะมีพี่น้อง3คนนะครับนักเรียนไปโรงเรียนสมมตินะฮะ คุณแม่นะครับให้ไปคนละ50 บาทต่อ1วันนะครับ3คนก็เป็นเงิน150 บาท เพราะฉะนั้นนะครับนะเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรถ้าเกิดคิดเป็นเดือน นะเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีผลต่อสภาวะเศรษฐกิจในครอบครัวเป็นอย่างมากในการมีบุตรแต่ละคนนะครับ และมีความสำคัญต่อการศึกษา นะครับ มีการทำนะครับบทวิเคราะห์มานะครับว่าเด็ก1คนเนี่ยนะครับต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการเรียนนะครับ มีบทวิเคราะห์ออกมานะครับเด็กที่จะเรียนจบในระดับปริญญาตรีได้เนี่ยนะครับต้องใช้เงินต่อ1คนนะครับต่อการศึกษา1คน ประมาณ1ล้านกว่าบาท นะเพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะมีความสำคัญต่อการศึกษานะครับถ้าเกิดมีลูกหลายคน นะครับก็จะทำให้นะครับระดับการศึกษาของลูกนั้น น้อยลงไปตามฐานะเศรษฐกิจของครอบครัว นะครับ นะมีความสำคัญต่อการแก้ปัญหา หรือปัญหาทางสังคมต่างๆนะครับถ้าเกิดเราไม่มีการวางแผนครอบครัว นะครับมีลูกออกมาแล้วนะครับนะ มีลูกหลายคนอาจจะมีลูกหลายคนนะครับหรือมีลูกในสภาวะที่เราไม่พร้อม นะครับเด็กๆนะครับอาจจะได้รับการดูแลใจใส่ที่ไม่ดีมากนัก นะครับเด็กที่โตมานะครับก็อาจจะกลายเป็นปัญหาต่อสังคม นะครับ มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ นะครับ การวางแผนครอบครัวนั้นนะครับทำให้เรานั้นสามารถกำหนดการมีลูกได้ นะครับนะถ้าเกิดมีลูกนะครับ ในวัยที่เหมาะสมสภาวะที่เหมาะสม นะหรือเศรษฐกิจครอบครัวที่เหมาะสมเด็กนะลูกที่เกิดมานะครับก็จะได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะครับก็จะกลายเป็นเด็กที่มีคุณภาพ สามารถเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศได้ต่อไปนั่นเอง นะนี่คือความสำคัญของการวางแผนครอบครัว นะครับต่อไปนะครับเราจะไปเรียนรู้การวางแผนครอบครัวชนิดหนึ่ง นะครับที่มีความสำคัญต่อการมีลูกเป็นอย่างมาก นะครับ นั่นคือการวางแผนครอบครัว นะครับด้วยวิธีการ คุมกำเนิด นะครับการคุมกำเนิดคืออะไรนะการคุมกำเนิดก็คือการที่ เราจะควบคุมการมีลูกนั่นเองนะครับว่าจะมีตอนไหนดี นะครับจะมีกี่คนดี นะครับ การคุมกำเนิดก็มีหลายวิธีหลายประเภทนะครับ นะ เอาเป็นหลักๆก่อนนั่นคือการคุมกำเนิดแบบชั่วคราว นะครับก็มีนะการคุมกำเนิดแบบกึ่งถาวรก็มี นะครับหรือการคุมกำเนิดแบบถาวรไปเลยก็มี นี้เราไปดูกันนะครับนะการคุมกำเนิดนั้นมีกี่ประเภทนะครับมีหลายรูปแบบไปดูกันนะครับ นะ อย่างแรกนะคุณครูก็จะสอนเรื่องของการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวก่อนนะครับที่เรานิยมเลยนะครับนะที่จะใช้กัน อยู่ในปัจจุบันนะครับที่ใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับ คือการสวมถุงยางอนามัย นะครับ อันนี้คือถุงยางอนามัยนะครับบรรจุในซองนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับต่อ1ซองนะฮะ มี1ชิ้นนะครับ วิธีการสวมใส่นะครับก็ฉีกซองออกมานะครับนะ ก็ใส่เข้าไปที่อวัยวะเพศชายนะครับ ข้อดีนะครับของการสวมถุงยางอนามัย นะครับ นั่นคือการป้องกันการตั้งครรภ์ได้นะครับถึงจะไม่ 100% ก็แล้วก็ ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับ สองนั่นคือหาซื้อได้ง่ายนะครับนะตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปร้านขายยา นะครับ และที่สำคัญก็คือสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับนะการสวมถุงยางอนามัยนะครับป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ ข้อเสียนะครับ นะ อาจมีการแพ้นะครับจากวัสดุ นะครับที่หล่อลื่น มากับถุงยางอนามัย นะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออาจจะมีการนะฉีกขาด นะของถุงยางอนามัยขณะใช้งานได้นะครับ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวครั้งอย่างต่อไปนะคือการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิด นะครับ ยาเม็ดคุมกำเนิดก็มีหลักๆอยู่2ประเภทนะครับคือแบบ21เม็ดนะทาน21เม็ด นะครับ กับทาน28เม็ดนะครับ นักเรียนคงเคยเรียนนะครับในความรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ ว่านะครับการตกไข่ของเพศหญิงเนี่ยนะใช้เวลา28วันโดยประมาณนะครับนะ เขาถึงมียาคุมกำเนิดแบบ28เม็ดกับ27เม็ดขึ้นมานะครับนะ ข้อดีของยาคุมกำเนิดนะครับ ทำให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอนะครับ ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีนะครับ เมื่อหยุดรับประทานยาสามารถตั้งครรภ์ได้ ในระยะเวลาสั้นนะครับส่วนข้อเสียนะครับนะ ไม่เหมาะกับผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากนะครับ อาจเกิดอาการข้างเคียงเช่นคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะนะครับเจ็บคัดเต้านมนะมีสิวขึ้นฝ้าขึ้นที่ใบหน้าได้ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวอย่างต่อไปนะครับนะคือการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินนะครับ ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินก็มีอยู่2ประเภทหลักๆก็คือแบบ1เม็ดนะครับกับแบบทาน2เม็ดนะครับ ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเนี่ยนะครับเป็นยาที่ใช้รับประทานหลังการมีเพศสัมพันธ์ในกรณีที่เราลืมกินยาคุมกำเนิดหรือไม่ได้คุมกำเนิดแบบอื่นๆ นะครับหรือ มีเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ได้ป้องกัน นะครับและไม่อยากมีบุตรนะไม่อยากมีลูกนั่นเอง นะครับ จะได้ผลดีต่อเมื่อเราทานนะครับหลังการมีเพศสัมพันธ์ทันทีนะหรือไม่เกิน 72 หรือ 120 ชั่วโมงตาม แล้วแต่ของยานะครับ แต่มีข้อเสียเยอะนะครับนะยาไม่คุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเนี่ยนะครับอาจจะมีอาการปวดท้องนะครับมีเลือดออกกระปิดกระปอย นะครับนะมีประจำเดือนมาก่อนกำหนดหรือมาเร็วกว่าปกติ หรือมาช้ากว่าปกติ นะครับ และไม่เหมาะกับการใช้เป็นการคุมกำเนิดระยะยาวนะครับเพราะมีข้อเสียเยอะมากนะครับ แบบต่อไปนะครับนะแบบชั่วคราวแบบต่อไปก็คือ ยาฉีดคุมกำเนิดนะครับจะฉีดเข้าไปในร่างกายของเรา นะครับ ข้อดีของมันก็คือนะครับสามารถคุมกำเนิดได้นานนะครับ 1-3 เดือนแล้วแต่ชนิดของยานะครับ และก็มีราคาถูกด้วยนะครับ ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีนะครับ ข้อเสียคือไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ นะครับ ต้องไปพบแพทย์ทุกๆนะ 1-3 เดือนนะครับ ประจำเดือนอาจจะมาไม่สม่ำเสมอนะครับอาจจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวแบบต่อไปนะครับนะคือการใส่วงแหวนคุมกำเนิด นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับของแหวนคุมกำเนิดนะ จะใส่เข้าไปที่นะครับบริเวณช่องคลอดนะครับนะที่ปากมดลูกนะครับ อันนี้คือมดลูกนะครับนักเรียนนะเนี่ยอันนี้คือวงแหวนคุมกำเนิด นะครับ ข้อดีนะครับคือป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีนะครับ ประจำเดือนมาสม่ำเสมอ นะข้อเสียคืออาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียนนะวิงเวียนศีรษะเจ็บตึงคัดบริเวณเต้านมนะครับ ถ้าต้องการมีบุตรก็ถอดออกนะครับ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวนะครับอย่างถัดไปก็คือการใช้ถุงอนามัยสตรีนะครับหรือใช้ถุงยาง ผู้หญิงนั่นเอง นะครับ ในรูปนะครับนะด้านขวาเนี่ยนะครับ เป็นถุงยางอนามัย ของผู้ชาย นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับนะคือถุงยางอนามัยของผู้หญิงนะมีขนาดใหญ่กว่านะข้อแตกต่างนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็คือใส่เข้าไปใน ช่องคลอดนะครับนะของเพศหญิงนะครับ ข้อดีของมันนะครับนะ คือป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีนะครับ ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับ มีความทนทานมากกว่าถุงยางอนามัยของเพศชาย แต่ข้อเสียมันคือหาซื้อได้ยากครับนะไม่ค่อยมีขายทั่วไปนะและก็มีราคาแพงด้วย นะ ระหว่างใช้งานนะครับถุงยางผู้หญิงเนี่ยนะครับ อาจจะ ค้างอยู่ในช่องคลอดได้นะครับ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวนะครับแบบถัดไปนะครับ การใช้แผ่นแปะคุมกำเนิด นะครับแผ่นแปะคุมกำเนิดเป็นอย่างไรนะเป็นแผ่น นะครับสี่เหลี่ยมนะขนาดไม่ใหญ่มากนะครับประมาณเกือบเท่าฝ่ามือ นะครับ1กล่องนะครับมีจำนวน3แผ่นใช้ได้1เดือน นะครับ แปะที่ต้นแขนนะครับนะหน้าท้องนะครับหลังนะครับแล้วก็สะโพกวิธีการใช้งานก็คือนะครับ แปะ1แผ่น ต่อระยะเวลา7วันนะครับครบ7วันแล้วก็เปลี่ยน1แผ่น นะครับ1กล่องก็ใช้ได้1เดือน นะครับ สัปดาห์ที่4หรือ7วันสุดท้ายก็ไม่ต้องแปะนะครับปล่อยให้ประจำเดือนมาปกติ ข้อดีนะครับนะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการใช้ยาคุมกำเนิดเลยนะครับ สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้โดยไม่ต้องแกะนะ ก็แปะค้างไว้อย่างนั้นนะครับ ข้อเสียคือต้องมีผู้ที่มีความรู้นะครับในการติดนะครับที่ติดได้อย่างถูกต้อง ตามตำแหน่งของมัน ต้องคอยเปลี่ยนแผ่นยาทุกๆ7วันนะครับ ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวแบบต่อไปนะครับนะคือการนับวันปลอดภัย การนับวันปลอดภัยคืออะไรนะครับคือการนับวันที่จะไม่ตรงกับวันที่ไข่ ของเพศหญิงตกลงมานะครับ การนับวันนั้นทำอย่างไร นะครับ มีสมมุติว่านะครับ เรานะครับเพศหญิงนะครับผู้หญิงนะผู้หญิงมีประจำเดือนวันที่8นะครับ วันที่ปลอดภัยก็คือก่อนการมีประจำเดือน7วัน นะคือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7นะ กับหลัง การมีประจำเดือนไป7วันคือตั้งแต่วันที่8จนถึงที่14นะครับเขาบอกว่า ก่อนการมีประจำเดือน7วันและหลังการมีประจำเดือน7วันจะเป็นระยะที่ปลอดภัยนะที่จะไม่มีไข่ตกลงมานะครับถ้าไม่มีไข่ตกก็จะไม่มีการที่จะ ปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิ นะครับ ข้อดีของมันก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายและไม่มีอุปกรณ์ใดทั้งสิ้น นะครับ ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนยาต่างๆนะครับ ข้อเสียคือไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้ นะ มีประสิทธิภาพต่ำนะครับนะ จำเป็นต้องบันทึกนะ รอบเดือนให้แม่นยำนะครับถ้าเกิดมีการคลาดเคลื่อนไปนะก็อาจจะตรงกับวันที่มีการไข่ตกได้ นะครับก็เกิดการตั้งครรภ์ได้นะครับ แล้วก็ไม่เหมาะกับผู้ที่มีประจำเดือนมาไม่ปกตินะ ผู้หญิงบางคนนะครับอาจจะมีรอบเดือนนะหรือมีประจำเดือนมาไม่ตรงกับวัน นะครับที่มาทุกๆเดือนนะครับเพราะนั้นก็ไม่เหมาะสมนะครับ กับการใช้ การคุมกำเนิดแบบการนับวันปลอดภัยแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับนะเป็นการคุมกำเนิดแบบกึ่งถาวร นะครับ ก็คือการใช้ยาฝังคุมกำเนิด นะครับก็จะฝังบริเวณท้องแขน นะครับ ข้อดีของมันนะครับนะมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดสูงที่สุดนะครับ สามารถควบคุมกำเนิดได้นะครับ 3-5 ปี นะลดโอกาสการลืมกินยานะหรือการใช้อุปกรณ์อื่นๆ นะครับ นะข้อเสียนะครับต้องได้รับการฝัง นะจากบุคลากรที่ได้รับการฝึกฝนมานะครับ ประจำเดือนอาจจะมากระปิดกระปอยนะครับ นะอีกประเภทหนึ่งนะครับของการคุมกำเนิดแบบกึ่งถาวรคือการใส่ห่วงอนามัย นะครับอันนี้เป็นโพรงมดลูกของเพศหญิงนะครับนะอันนี้คือห่วงอนามัย นะครับใส่ไว้ที่ มดลูกของเพศหญิงนั่นเองนะครับ นะข้อดีคือสามารถคุมกำเนิดได้เป็นเวลานานนะครับเมื่อต้องการตั้งครรภ์ก็สามารถเอาห่วงออกได้ทันทีนะก็จะสามารถมีการมีบุตรได้ทันทีนะครับ นะไม่มีผลกระทบต่อระดับฮอร์โมนในร่างกายนะครับ ผู้ใช้นะจะมีประจำเดือนมาตามปกติทุกเดือน นะครับข้อเสียคือต้องได้รับการใส่จากบุคลากรทางการแพทย์นะครับ อาจมีผลข้างเคียงนะคือการปวดหน่วงท้องน้อยนะครับและมีเลือดออกทางช่องคลอดกระปิดกระปอยนะครับ และต้องตรวจนะครับว่าห่วงอนามัยอยู่ดีไหมทุกเดือนนะครับนะหรือตรวจบ่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวรนะครับมีหลักๆอยู่2วิธีนะครับวิธีแรก คือการทำหมันชาย นะครับ อันนี้เป็นระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับนะ วิธีการทำหมันเพศชายนะครับก็คือการตัดนะการผูก หรือการตัดนะครับท่อ ทางเดินอสุจิ นะครับที่ ไปจากอัณฑะนะครับนะเพื่อไม่ให้ตัวอสุจินั้นออกไป นะครับในระหว่างที่เรามีเพศสัมพันธ์ได้ นะครับ นะเพราะอสุจินะครับจะผลิตที่อัณฑะตรงนี้นะครับนะอันนี้คือท่อนำอสุจิ นะครับเราก็ตัด นะครับเพื่อไม่ให้อสุจินั้นออกไปได้นะครับ ก็จะเป็นการทำหมันแบบถาวรนะครับของเพศชาย ส่วนการทำการคุมกำเนิดแบบถาวรในเพศหญิง นะครับคือการทำหมันเพศหญิงนะครับนะ ก็จะทำการนะครับ คุมกำเนิดด้วยกันนะครับ ตัดนะครับนะหรือใช้สารเคมีจี้หรือไฟฟ้าจี้ นะครับนะ ตัดแล้วผูกนะครับนะท่อนำไข่ ทั้งสองข้าง นะครับเพื่อไม่ให้ตัวอสุจิ นะครับกับไข่ สามารถปฏิสนธิกันได้ นะครับ การทำหมัน นะครับของเพศหญิงนะครับก็มี2วิธีหลักๆคือการทำหมันเปียกการทำหมันเปียกก็คือการทำหมันหลังจากที่เราคลอดบุตรเลยนะครับบางคนเช่นบางคนผ่าคลอดคุณหมอก็จะทำหมันให้เลย นะครับการทำหมันแห้งก็คือการทำหมันนะครับหลังจากที่เรามีบุตรไปเป็นเวลานานแล้วและไม่ต้องการมีบุตรอีกนะครับ เมื่อเรารู้นะครับวิธีการ นะคุมกำเนิดนะครับรู้หลักการ วางแผนครอบครัวไปแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการปฏิบัติตนทางเพศที่เหมาะสมของวัยรุ่นนั้นนะครับต้องทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะครับมันก็ต้องดูแลสุขภาพทางเพศอย่างเหมาะสมนะครับหมั่นทำความสะอาด ของเพศชายและหญิงนะครับ ให้สะอาดอยู่ตลอดนะครับนะ ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคมของประเทศนะของศาสนา นะครับ ร่วมกิจกรรมนันทนาการที่เหมาะสมเช่นออกกำลังกายนะครับเพื่อให้เราไม่หมกมุ่นถึงเรื่องเพศจนเกินไป นะครับสุดท้ายก็คือแสดงออก หรือระบายอารมณ์ทางเพศอย่างเหมาะสม จะเป็นวิธีการที่เราจะปฏิบัติตัวทางเพศได้อย่างเหมาะสมของวัยรุ่นนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เมื่อนักเรียนได้ดูคลิป เรื่องนะการ วางแผนครอบครัวและการคุมกำเนิดจบแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนนั้นแชร์ความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับนะทำงานที่คุณครูมอบหมายให้เรียบร้อย ในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดดูแล้วนักเรียนได้ความรู้ได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะครับ สวัสดีครับ